ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุการณ์รถไฟชนกับรถบรรทุกนะคะที่เกิดที่จังหวัดขอนแก่นเกิดอุบัติเหตุรถไฟสายนครราชสีมาหนองคายค่ะชนเข้ากับรถบรรทุกสิบล้อนะคะเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกกว่ายี่สิบคนค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่การรถไฟนะคะก็ต้องเร่งกู้ตู้โบกี้ที่ตกรางค่ะโดยเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะต้องนำสลิงขนาดใหญ่ยึดเข้ากับตู้โบกี้รถไฟดีเซลรางขบวนที่สี่หนึ่งสามนครราชสีมาหนองคายเพื่อที่จะให้รถเครนยกตู้โบกี้ออกจากรางค่ะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับรถบรรทุกสิบล้อนะคะบริเวณจุดตัดถนนข้ามทางรถไฟบ้านหนองกุงเต่านอตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกกว่ายี่สิบคนทีเดียวนะคะอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะยังทำให้โบกี้รถไฟนั้นพังเสียหายไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้ไปหนึ่งโบกี้ส่วนอีกสามโบกี้ที่เหลือก็จะนำไปเก็บไว้ที่สถานีรถไฟขอนแก่นแล้วก็จะส่งช่างมาซ่อมแซมเพื่อให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ขณะที่การช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะการทางรถไฟก็จะมอบเงินให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งห้าคนรายละ สี่หมื่น บาทรวมทั้งค่ารักษาพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บที่ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลด้วย สำหรับรถไฟขบวนที่เกิดเหตุเป็นรถไฟฟรีนะคะเมื่อแล่นมาถึงจุดที่เกิดเหตุมีรถบรรทุกรถที่รถบรรทุกดินเนี่ยนะคะวิ่งสวนมาซึ่งในบริเวณดังกล่าวนั้นไม่มีสัญญาณไฟหรือว่าที่กั้นทางรถไฟจึงเกิดการชนประสานงากันเข้าอย่างแรงทำให้หัวจักรรถไฟแล้วก็ตู้โบกี้ที่หนึ่งหักขาดออกจากขบวนทีเดียวนะคะ ทางด้านผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะเล่าให้ฟังว่ารถบรรทุกสิบล้อขนดินจะใช้เส้นทางนี้ทุกวันโดยขณะเกิดเหตุรถบรรทุกขับมาบนทางรถไฟแต่ว่าเกิดเร่งเครื่องไม่ขึ้นทำให้ขับไม่พ้นทางรถไฟเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถไฟนั้นวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุพอดีนะคะทำให้ชนเข้าอย่างรุนแรงเป็นเหตุทำให้เกิดขึ้นละค่ะโดยจากการสำรวจนะคะยังพบว่าในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีความยาวถนนเลียบทางรถไฟจากอำเภอพลมาจนถึงอำเภอเขาสวนกวางเป็นระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรมีจุดตัดรถไฟ ยี่สิบเจ็ด จุด มีที่กั้นรถไฟ สิบสาม แห่ง แล้วก็อีก สิบสี่ แห่งนั้นไม่มีที่กั้นทางรถไฟนะคะทางด้านนายธนงศักดิ์พงษ์ประเสริฐค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยอมรับนะคะว่าการรถไฟนั้นมีแนวคิดที่จะเสนอกระทรวงคมนาคมให้ช่วยประสานกระทรวงมหาดไทยผลักดันให้เกิดความร่วมมือระหว่างการรถไฟกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปทเนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะมีทางลัดผ่านที่มากกว่า ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศที่ไม่มีทางกั้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยจะขอให้แต่ละอปทค่ะส่งบุคลากรในท้องถิ่นมาทำเครื่องกั้นเครื่องลากจูงมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเมื่อรถไฟวิ่งผ่านก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยจะสามารถลดอุบัติเหตุได้นะคะรวมทั้งพยายามผลักดันไม่ให้เกิดทางลัดผ่านระหว่างถนนกับทางรถไฟ พยายามที่จะไม่ให้เกิดจุดตัดไปมากกว่านี้ เพราะว่านอกจากจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อตารางการเดินรถของรถไฟด้วยค่ะ